ลำโพง SOUNDMILAN นะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับไฟไม่เข้านะครับตู้นี้ไฟไม่เข้านะครับนะ เปิดแล้วไฟไม่เข้านะครับ เป็น mobile speaker ว่ากันไปนะครับในส่วนนี้ไฟไม่เข้านะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นเนี่ยครับ ด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะ ดูกันเลยข้างในนะ ตู้นี้มันเปิดได้ทั้ง ไฟในเครื่องนะครับ DC แล้วก็ AC นะครับ แล้วทีนี้นะครับในส่วนของ AC นี่ไม่ได้ไฟก็ไม่ชาร์จด้วยนะครับ หมุนน็อตออกมานี่มันสายกาด FM เนาะ หักหมดแล้วเนี่ย ภายใน โอ้ยภาคจ่ายไฟมันช็อตนะครับ ภายในเป็นแบบนี้นะ ภาคจ่ายไฟช็อตไปแล้วนะครับในส่วนของ AC นะครับนะเห็นไหม โอ้หม้อแปลงช็อตเลยครับ พังแล้วแบบนี้ มันก็ช็อตแล้วสีเหลือบ่น้อยเนาะ ครับแกะออกมาครับเห็นแล้วนะครับอาการเสียมัน เห็นอาการเสียแล้วล่ะก็คือหม้อแปลงไฟในส่วนของ AC ช็อตนั่นเองนะครับ แกะออกมาแล้วครับ เป็นอาการของ power supply ช็อตนะครับแบบนี้ครับ พอ power supply ในส่วนของไฟ AC เนี่ยนะครับเสียหายนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะชาร์จในส่วนของแบตเตอรี่ได้ครับ เห็นไหม ช็อตดำเลยนะครับเพื่อนครับไฟประมาณราวๆสัก15โวลต์นะเพื่อนนะ เพราะว่าเขาจะเอาไปชาร์จแบต12โวลต์นะครับ ในส่วนนี้คือหม้อแปลงไฟที่ใช้กับไฟบ้านนะครับไฟ AC นะครับเมื่อตัวนี้ ช็อตเสียหายแล้วไฟ AC ก็ไม่เข้า ไฟไปค้างอยู่ในแบต ก็มีเพียงนิดเดียวนะครับชาร์จไม่ได้ ก็เปิดติดมันก็ดับไปนั่นเองนะครับ ก็เปิดมา AC ก็ไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับในการซ่อมผมก็จะเอาอุปกรณ์ที่เสียออกก่อนนะครับจากบอร์ดเนี่ยนะครับ ตัวที่วัดดูคร่าวๆแล้วมันเสียอะไรเนี่ยก็เอาออกก่อนพวก R พวกอะไรแตกอยู่นี่ก็เอาออกก่อนนะครับ อย่างเช่น MOSFET นี่เสียแน่นอนแล้วเนี่ยอย่างเช่นฟิวส์นี่ครับแตกแล้วเอาออกเลยนะครับ ตัวไหนเสียแน่นอนเอาออกก่อนนะครับ ตัวไหนสงสัยแล้วค่อยดูทีหลังนะตัวไหนเสียเอาออกก่อนนะประมาณนี้ครับ จริงๆแล้วนั้นเพื่อนท่านเพื่อนไม่ซ่อมตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่เอาบอร์ดใหม่มาใส่ได้เลยนะครับมีขายเยอะแยะแหละนะครับแต่ผมคงสั่งไม่ทันนะเพราะว่าผมต้องการด่วนหน่อยนะครับจะปิดงานเร็วๆนี้ ก็พบเป็นไดโอดนะครับไดโอด พังไป2ตัวตัวหนึ่งพังอยู่นี่นะครับ ต่อมาก็คือจำกัดกระแสออกแล้วนะ MOSFET นะครับแล้วก็ฟิวส์ก็หามาใส่ตามนี้ครับแล้วก็วัดไฟ300โวลต์ดูสัญญาณ PWM ถ้ามีก็ใส่ MOSFET เข้าไปถ้าไม่มี PWM ก็เปลี่ยน นะครับ PWM เสียไปด้วยนะครับเพื่อนๆครับ IC PWM นั้นไปแล้วนะครับ ตรวจเช็คในส่วนของ Opto ไม่เป็นไรนะครับ ตัวต้านทานเราใส่แล้วนะครับ แล้วทีนี้ไฟ300มาวัดไฟเลี้ยง PWM ไม่มีเลยนะครับมันโหลดไฟนะครับ เสียหายไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับคือเบอร์ IC นะครับ นี่ก็คือการถอด IC ออกแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ IC ตัวนี้มี6ขานะครับเพื่อน ระมัดระวังในการใส่นะครับ ขาช็อตกันก็ไม่ได้นะครับระมัดระวังด้วยนะครับ ใส่ IC เข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดู PWM กันนะครับ ใส่ IC นะครับเข้านะครับ สัญญาณ PWM นะครับตั้งมิเตอร์ 10 โวลต์ AC นะครับ สีดำก็วัดตรงขา ซอสเนี่ยครับ แล้วก็สีแดงก็ตรงเนี่ยครับตรงขาเกตเนี่ยครับ ยังไม่มี MOSFET นะครับต้องเสียบปลั๊กดู PWM สัญญาณ PWM ก็จะเป็นแบบนี้ ครับถอดปลั๊กแล้วนะครับ PWM ก็จะประมาณนี้นะ แต่ทีนี้เราค่อยเอา MOSFET ใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่มี PWM ก็ไม่ออกนะครับ เฉยเลยครับ ต้องมี PWM ก่อนครับ เดี๋ยว MOSFET ใส่นะครับ MOSFET ที่ใส่แทนนะครับนะ ใส่เบอร์นี้นะครับ SVF 8N60F เนี่ยครับ โอ้ยมันมือสั่นอย่างนี้เลย นะครับนะ Power Supply ตัวนี้ใช้งานได้แล้วนะเพื่อนโดยการต่อหลอดไฟนะครับ เข้าที่ทางไฟออกของเครื่องนะครับ เสียบปลั๊กครับ ไฟจ่ายได้นะครับ หลอดไฟติดด้วยนะครับ แรงดันเอาพุตนะครับ15 โวลต์นะครับตัวนี้ เข็มจะขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับเป๊ะเลยนะครับ ใช้งานได้นะครับหลอดไฟติด นะครับทีนี้ก็พร้อมแล้วที่จะเอา เข้าไปในตู้ครับลืมถ่ายเบอร์ PWM ผมใส่คนละเบอร์กันกับที่เขามานะครับ ถ่ายภาพก่อนนะครับ นี่นะครับ โทรศัพท์ผมสามารถที่ถ่ายชัดสุดได้แค่นี้นะเพื่อนนะ นะครับ ตัวต้านทานที่เสียหายนะครับ RE นะครับ 0.5 1.2 1.2 นะครับ ตามนี้นะครับ ประกอบเข้านะครับ ทีนี้ก็เสียบปลั๊กมันก็จะเกิดการชาร์จแบตเตอรี่นะ เนี่ยเสียบปลั๊กแล้ว ด้านหลังมันมีแค่นี้เอง นะครับแล้วด้านหน้าถึงจะมีไฟเครื่องเล่นแฟลชไดรฟ์อะไรของเขานะครับแต่ทีนี้ ก็คงจะต้องดูแลรายละเอียดพวก volume อะไรต่างๆด้วยเครื่องดังไหม นะครับรวมไปถึง สวิตช์พวกนี้ ฝุ่นอะไรต่างๆก็ต้องปัดต้องเป่านะครับ นั่นก็คือ สิ่งถัดไปไอในส่วนของ AC ไฟไม่เข้านี่ก็เพราะไอเนี่ยครับ อาการเขาเนาะครับ ต่อปลั๊กแล้วนะครับดูแลรายละเอียดต่อไปเลยครับกว่าจะดังได้ก็ มันไม่ใช่ว่ามันจะดังได้เลยนะพูดถึงมันต้องดูแลอะไรต่างๆเยอะ นะครับแล้วดังปกติไหมนะครับรวมไปถึง volume อะไรพวกนี้ด้วยนะครับเพื่อน ก็หลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะครับถ้าจะซ่อมให้มันใช้ได้ให้มันละเอียดจริงๆนะครับ ถ้าเราไม่ดูในส่วนของจุดต่างๆที่ผมกล่าวมาเนี่ยเครื่องมันจะใช้ไม่ได้ พอเครื่องใช้ไม่ได้แล้วก็กลายเป็นซ่อมไม่คุ้มซ่อมแล้วก็ซ่อมก็เสียบ่อยพังบ่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นงั้นเนาะ
และก็อยู่ในป่าสางบ่มีละจักวันที่พวกเฮาจะเว้นว่างมีเพียงแต่หมู่เฮาและก็เพียงเวลาบ่ว่างข้างๆเวลามาก็มาไปจนเขาบ่มีละจักจะไปจนเข้าไปในกระเป๋าจะติดบ่หลายจะสามารถแน่ๆบ่มีดอกเหล้าส่งไปเรียนให้เหล้าขาวทำงานก็พี่เราบอกตามมีหมู่คุณข้างกาและนายก็บอกเรา ก็ย้อนว่าเฮาบ่มีกินข้าวอยู่วัดเป็นสังกะลีบ่มีปัญญาสิไปสู่เขา โอ้ยเขาสนสั่นพุดดีเขานั้นเป็นลูกเศรษฐีเขากินวิสกี้บ่กินเหล้าขาวโอ้ยเขาดีกว่าอีกเขาหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกมีแต่ป่าและดงบ่ได้มีอาชีพประจำการเขาน่ะมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงผู้สาวหน้าตกคำลงแรงและตั้งวงขอโทษละลายถ้ารำคาญ